สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แพน Love Tarot นะคะ เป็น channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะคะ อันนี้เป็นช่องสำรองของ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ ก็สองช่องแต่คอนเทนต์แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นกดติดตามได้ทั้งสองช่องนะคะ <laughs> ในคอนเทนต์ที่ว่านะคะ วันนี้นะคะ เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไปอัปเดตพลังงานของเขากันนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมนะ มันไม่สามารถตรงกับทุกท่านได้อยู่แล้วนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวกับแพนได้นะคะ ทั้งหน้าไบโอนะคะ จะมี เอ่อ แอด ไลน์ ไอ ดี นะคะ ไปนะคะ เขาเป็นคนที่ดูดีในวงสังคมของเขา พูดเก่ง จ้อเก่ง รูปร่างหน้าตาดี มีบุคลิกที่ดี มีคนเข้าหาเยอะ วันนี้เขามีงานยุ่งงานเยอะมากนะคะ งานยุ่งเนี่ย ทำงานไม่เว้นแต่ละวันเลย มีเข้ามาเข้ามาไม่หยุดหย่อน งานของเขาอาจจะเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารผู้คนเยอะๆ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ หรือเป็น เอ่อ คนที่จะต้องดีลกับผู้คนมากๆ เพราะฉะนั้นรูปร่างหน้าตาของเขานี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ เขามีความรู้สึกว่าวันนี้นะคะ เขานึกถึงใครบางคน คนที่ตอนนี้เนี่ยนิ่งๆกับเขาไม่ได้ใส่ใจตัวเขาเหมือนกับที่ผ่านมา แต่เขาก็มันนึกย้อนนั่นแหละ ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้นิ่งก็นิ่งไปเถอะ เพราะยังไงซะ เดี๋ยวเขาก็ต้องทักอยู่ดี เพราะเขานึกได้ว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองนี่แหละ ที่นิ่งใส่คุณก่อน อย่างนี้นะ เขาก็เลยนึกว่า เอ้ย นี่คุณก็อาจจะเป็นการเอาคืนก็ได้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเข้าไปคุย เดี๋ยวยังไงก็ต้องคุยกับเราแน่นอน เพราะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเขารับรู้พลังงานของคุณ ว่าคุณน่ะรอการติดต่อจากเขา แอบ แอบเข้าข้างตัวเองด้วยนะ เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดี ถ้าเผื่อเขากลับเข้าไปไปทักคุณหรืออะไรเงี้ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะดุใส่เขา แล้วก็ไม่สนใจ และเขาก็ทำงาน เขาเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมาก เขาคิดว่า เอ่อ เขาอยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์หรือเกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน ในวันที่อยากจะได้พบเจอกันได้เร็วกว่ากำหนด ถ้ายังไม่มีกำหนด นั่นก็คือเขาอาจจะมาเซอร์ไพรส์คุณ เหมือนกับเขาจะ plan ในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารหรือการที่จะบอกอะไรคุณสักอย่างว่าเขาจะหาโอกาสมาพบมาเจอคุณนะคะ อ่า เขานะคะ เขารู้สึกว่าบางครั้งเขาเหนื่อยมากๆเนี่ย เขาได้เห็นรูปของคุณ เขาได้ดูข้อความเก่าๆของคุณแล้วเขามีแรงทำงานมากขึ้น คุณเป็นกำลังใจของเขา